คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่สุภาพ อายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ตอนเราเข้าสู่เกม Gem Saviour Conquest นะครับผม อันอัญมณีผู้พิชิตยึดครอง เอาเรียกง่ายๆแล้วกันว่าเป็น สล็อต สล็อต อัญมณีผู้พิชิตหรือว่า อัญมณี Gem Savior ก็ได้นะครับผม เอ้ย สล็อต Gem Savior ครับผม แต่อันนี้จะเป็นภาคล่าสุดเนาะ เป็น อ่า Conquest เป็นตีแม่มดนะครับผม ใครที่ยังไม่เคยเล่นชอบธีมแบบสลับหิน ยิงแม่มด ยิง monster เนี่ยครับ คล้ายๆกันเลย ลองเข้ามาเล่นดูครับผม วันนี้มากับทุนหนึ่งร้อยนะครับ <laughs> ปั่นหมดไปแล้วสิบรอบ เออเหลือหกสิบ มาทุนหนึ่งร้อยครับผม ตัวนี้เป็นสล็อตค่าย พี จี นะครับผม แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มา เบ็ดสาม สามสิบรอบไปเลยครับ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็เริ่มใหม่ครับผม ชีวิตมันต้องสู้นะฮะ มาสิครับ มาสิครับ อันนี้ก่อนเล่นผมเช็คเวลามาแล้วนะครับผมว่าเวลานี้เล่นได้นะครับผม เลยเข้ามา จัดเลย เบ็ดไปเลยครับ วัดวัดไปเลยครับ อือหือ สวย scatter สาม อด ขาดอันเดียว หูย เกือบจะได้เข้าละ โอ้โหย เอ อา เบาๆ น้ำเงินต่อสวย โอ้โห ได้สิบด้วย เม็ดเขียวมา โอเค ได้คิว สวยครับ ต่อไหม อือหือ เสียดายอะ ยังยัง อ่า เจมาเบาๆ คิวลงสวย สิบ อืม เขียว อย่างงั้น วายมาเรียบร้อย ได้เคกับเม็ดชมพูสวยครับผม สวย อื้อหือ ได้เม็ดแดงอีก scatter ลงอีกไหม โอ้โห สามอันอีกแล้ว ขันหนึ่ง ขันหนึ่ง เขียวมา สวย สิบลง โอเค ได้ Y เข้า A ครับผม Y มาต่อ ไปดีครับ ได้สิบ สี่แถว แจมแจมเนี่ยถือว่าไหลครับ ถือว่าไหล คอมโบไหลๆเลย A มา Q ไหม อืม ได้เขียว Q ไหม ไม่ Q ครับผม โอ้โห scatter ต้องเข้าสักรอบละ ผ่าน สิบ มากับ J ครับผม เม็ดเขียว ต้องลงแล้ว สวย อือหือ ไม่ได้ครับผม ช่องไม่ซ้ำกันเลย มาโอเค spin สุดท้าย ยังไง ไม่ได้โบนัสนะฮะรอบนี้ เหลือห้าสิบสองบาท โอเค ห้าสิบสองบาทนะครับ bet เดี๋ยวก็จะกลับไปทาไปเป็น bet สี่นะครับผม วันนี้ อ๋อ bet สองก่อนครับผม ผมจะเริ่มจาก bet สี่สิบครั้งครับผม แล้วก็ถอย bet ลงมาสามสิบครั้ง เป็น auto spin นะครับผม กดเปิดเทอร์โบปกติเลยครับ อืม สวย Y มา A ลง สวย A มาแล้ว A มาแล้ว A มาแล้ว เออ ได้ Y สวยครับ A สี่ อือหือ ไม่ combo โอเค บวกอยู่ครับไม้นี้ ไปต่อ A มาเบาๆ ปึ๊บ อือหือ ไม่ได้ combo น้อยไปฮะ ขอชุดใหญ่ๆ ขอชุดใหญ่ๆ หลายๆชิ้น มา ยังอีก เฮ้ย เงียบไป เงียบไป ฮัลโหลพวก อือหือ ก็จะมา สิบ โอ้โห scatter สองอีกแล้ว อือหือ Q ไม่ลง โอ้โห เม็ด น้ำเงินไม่มา โอ้โห สิบไม่มา แถวสามมันเป็นยังไง ทำไมมันดื้อ เออ ได้ไหม อือหือ เฮ้ย โห จะไม่มาให้หน่อยเหรอ อืม เขียว คิว อื้อหือ โอ้โห โอ้โห เหลือสิบหกบาทครับทุกคน อ่ะ ไหนๆก็เหลือแค่นี้แล้วนะ เอาให้สุดไปเลย หมดก็หมดครับผม มา สิบหกบาทหกสิบสตางค์นะ เบ็ดสองไม่เอาแล้วครับผม เปลี่ยน กลับไปเหมือนเดิมครับผม เบ็ดสี่สิบครั้ง หมดก็หมดครับ สิบสอง โอ้โห มา จะรอดไม่รอด โอ้โห โอ้โห เขียว เอ้ย เออ สิบเข้า น้ำเงินมา สวย วายมา ได้เอไหม อุ้ย สวย วายมาช่องสาม ต่อ โอ้โห scatter มาขั้นอีกแล้ว เอ้ย รอด รอดไหม เออ สวย เออ เคมาในน้ำเงินสวย ต่อ เอ สวยครับผม เจมา อย่างนั้น โอ้โห สิบลง โอ้โห ครึ่งจอ สวย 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 มาอีก เคมา โอ้โห เต็มจอ แจม แจมจัด โอ้โห เคกับคิวมา อือหือ เฮ้ย ดอกนี้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้โหซุปเปอร์เย็ดเค combo เดียวแตก สองพันสองร้อย โอ้โห สบายแล้วอยู่ได้แล้วครับผม กำไร สองพันหนึ่ง เย็ดเค ไม่ต้องเข้ารอบโบนัสด้วยโอ้โห ตับเดียว จากเกือบหมดนะสิบสองบาท โอ้โห สุดยอดสุดยอดมากับ ได้เงินเพิ่มครับ เพิ่ม bet ไปเลยไปจ้า bet แปดอีกสามสิบรอบครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ bet สิบไปแล้วเนาะ จะสลับครับ มาลุ้นต่อ บวกเพิ่มไหม จังหวะนี้ต้องใบบวกเพิ่มแล้วนะทุนเยอะขนาดนี้ ได้ต่อไหมลองมาดูกันครับ ถือว่าโอเคเลยนะเวลาที่ผมเช็คมานะ ก็ ตอนนี้นะครับก็เล่นอยู่ช่วง สี่โมงครับผม สี่โมงถึงสี่โมงครึ่ง ช่วงนี้ กับเกม Gem Saviour Conquest นะครับผม เกมสล็อตล่าแม่มดนะฮะ เออ มา สล็อตอัญมณีครับผมก็ว่าไป หลายชื่อให้เรียกนะครับผม ถ้าใครสนใจจะเล่นนะครับผมคลิกลิงก์ใต้คลิปตรงคำบรรยายหรือว่าในคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมเป็นลิงก์เว็บที่ผมเล่นอยู่เว็บนี้เลย เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ครับผมระบบออโต้ มีสล็อตให้เล่นหลายค่ายหลายเกมมากครับผมแล้วก็แตกง่าย combo ลื่นๆอย่างนี้เลยครับผม แตกง่ายจริงๆแตกทุกวันโอ้โห มาอีกแล้วก้อนหนึ่งแล้ว อือหือ อีกสองร้อยครับผม โอเค สองพันสามแล้วอ่ะ ยังไม่แตกใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นก็คลิกลิงก์เข้าไปดูครับผม ระบบออโต้ครับสมัครฝากแป๊บเดียวเล่นได้เลย ฝากถอนอัตโนมัติครับผมแล้วก็ที่สำคัญไม่มีขั้นต่ำรองรับ True Wallet ได้ครับผม ไปจัดกันดูครับไปจัดกันดู ก็ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ กำไรประมาณนี้ครับ สองพันหนึ่ง สองพันสอง กำไร ยี่สิบ เท่า สุดยอดแล้วครับผม ใคร ที่อยากเล่นเกมนี้นะครับผม Gem Saviour Conquest เนาะลองเล่นดูครับช่วง สี่โมงถึงสี่โมงครึ่งวันนี้ลาไปกับกำไรจุกๆแล้วครับผม ไปกินหมูกระทะก่อนสวัสดีครับ